รวยด้วยอินสตาแกรวันนี้จะพูดถึงสุดยอดเคล็ดลับจำนวน12วิธีในการขายของใน IG หรือ i n s t a g r กรมนะทำอย่างไรที่จะทำให้เรารวยด้วย IG นั่นเองหลายๆคนก็คงจะมีช่องทางในการค้าขายของออนไลน์ที่แตกต่างกันไปแต่วันนี้จะมาพูดถึงวิธีหรือเคล็ดลับในการขายของผ่าน i n s t a g r กรนะครับจะทำยังไงให้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมนั่นเองละครับ การขายของใน IG ผมเรียกสั้นๆเลยนะครับว่า i n s t a g r กรมคือ IG การขายของใน IG ให้รวยเหมือนคนอื่นลองมาดูกันทั้งหมด12เคสรับที่รับรองว่าจะขายดีและมีคนติดตามเยอะขึ้นอย่างแน่นอนแล้วครับ Instagram มหรือเรียกย่อๆว่า IG เป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตสำหรับคนไทยไปแล้วนะครับด้วยจุดเด่นที่เน้นการเล่าเรื่องผ่านรูปภาพและถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายครับจึงเข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวยัย ทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะเหล่าพ่อค้าแม่ค้ามองเห็นช่องทางตรงนี้ในการหันมาขายสินค้าผ่านตัว IG กันมากมายและมากขึ้นนั่นเองครับบางคนก็ขายดิบขายดีร่ำรวยกันไปก็เยอะหรือแม้กระทั่งธุรกิจขนาดใหญ่ต่างๆเองก็หันมาใช้ IG ในการที่จะโปรโมตแบรนด์ให้เป็นที่นิยมให้เป็นที่รู้จักแต่ใช้ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จเหมือนกันหมดนะครับซึ่งหลายๆคนอาจกำลังเจอปัญหาอยู่ว่าขายของในไอไม่ได้เลย ทำไมลูกค้าไม่ยอมซื้อของจากเราวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังครับว่าการขายของ IG ยังไงที่จะทําให้เราขายได้ขายดีสร้างไรายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยมันมีเคล็ดลับอะไรกันบ้างก็ต้องลองไปฟังกันดูครับว่าทํายังไงถึงจะขายดีน่นเองครับข้อแรกเลยนะครับตั้งชื่อให้จําง่ายการตั้งชื่อร้านหรือตั้งชื่อ IG เป็นสิ่งแรกที่ดึงดูดลูกค้าเข้ามาดูครับ เพราะฉะนั้นการตั้งชื่อร้านก็ควรเป็นชื่อที่บ่งบอกได้ถึงสินค้าที่เราขายหรือมีคีย์เวิร์ดมีคำสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่เราขายอยู่นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับต้องเป็นชื่อที่จดจำได้ง่ายเพื่อความสะดวกในการค้นหาอย่างไงล่ะครับ 2. ใส่ข้อมูลโปรไฟล์ไอจีให้ครบถ้วนในการกรอกข้อมูลในช่องโปรไฟล์ครบถ้วนเนี่ยมีข้อดีก็คือ คนที่กดเข้ามาดูก็จะรู้ได้ทันทีครับว่าเราขายสินค้าอะไรจุดเด่นตรงไหนมีข้อมูลติดต่อไหมซึ่งควรจะเขียนข้อมูลให้กระชับเข้าใจง่ายด้วยนะครับเพราะ IG จะให้เราใส่ข้อมูลได้เพียง150ตัวอักษรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นข้อดีของการใช้ IG ก็คือดูภาพดูคำสั้นๆนะครับแล้วสามารถที่จะเข้าใจและสื่อสารได้เลยนั่นเอง 3. โพสภาพสินค้าแต่ละทีต้องให้โดนครับการโพสรูปสินค้าที่น่าสนใจให้เข้าถึงคนที่ดูได้ทันทีก็ถือว่าเป็นหัวใจของการขายของผ่าน IG นั่นเองเพราะถ้าภาพเราไม่ดึงดูดก็มีโอกาสน้อยมากที่จะมีลูกค้าที่จะหยุดดูนั่นเองและเข้าไปซื้อสินค้ามาดูกันดีกว่าครับว่ามีเทคนิคยังไงในการที่จะทำให้ภาพสินค้าเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองนะครับจัดองค์ประกอบรูปภาพ พยายามจัดวางสินค้าให้มีความสมดุลเวลาถ่ายรูปออกมาก็จะต้องสวยน่ามองโดยอาจหาดูตัวอย่างตามเพจหรือเว็บไซต์สินค้าต่างๆรวมทั้งตัวอย่างตามนิตยสารก็เป็นไปได้นะครับการจัดองค์ประกอบก็มีความสําคัญทีเดียวเพราะจะเห็นภาพรวมดึงดูดหรือไม่ดึงดูดนั่นเองการใส่ข้อความลงในภาพการใส่ข้อความก็ทําให้ภาพโดดเด่นและเข้าใจได้เร็วขึ้นเราต้องการสื่ออะไรอาจจะเลือกใส่ราคาบอกจุดเด่น แต่ไม่ควรใส่ข้อความเยอะจนเกินไปนะครับเพราะจะทําให้ดูลกเพราะฉะนั้นก็ใส่ข้อความสั้นๆกระชับโดนๆนั่นเองครับอย่าใช้พื้นหลังเด่นกว่าตัวสินค้าการถ่ายรูปสินค้าที่ดีที่สุดก็ควรจะถ่ายโดยมีพื้นหลังที่เป็นสีพื้นทําให้ตัวสินค้าโดดเด่นและลาออกมานั่นเองใช้ฟิลเตอร์ได้แต่อย่าเยอะเกินครับการใช้ฟิลเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทําให้ภาพสวยน่ามองแต่ที่สําคัญนะครับพวกภาพสินค้า ต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนเหมือนของจริงเพราะฉะนั้นควรใช้ฟิลเตอร์แบบพอประมาณและไม่แต่งจนภาพมันเพี้ยนไปจากความเป็นจริงมากจนเกินไปนั่นเองครับที่สําคัญนะครับรูปลูกค้าหรือพรีเซนเตอร์สวมใส่สินค้าหรือใช้สินค้าหรือบริการนั้นอยู่ถ้าเราขายพวกเสื้อผ้าต่างๆก็ควรจะเลือกภาพนางแบบนายแบบสวมใส่สินค้าจริงๆก็จะดูน่าสนใจกว่าการเอาภาพเสื้อผ้ามาใส่แม้แขวนเสื้อ อีกทั้งยังช่วยให้ลูกค้าเห็นภาพชัดขึ้นเวลานำสินค้าไปใช้งานจริงบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้เรานั่แหละเป็นคนใส่เสื้อผ้าน,านั้นหรือลูกค้าที่ซื้อไปแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ 4. ใส่แคปชั่นให้ชัดเจนการใส่รายละเอียดของสินค้าที่ครบถ้วนและชัดเจนเป็นจุดที่สำคัญเพราะเป็นส่วนที่อธิบายว่าสินค้าเราคืออะไรควรเขียนให้ลูกค้าเข้าใจมากขึ้น เพราะถ้าอ่านไม่เข้าใจแล้วโอกาสที่จะขายได้ก็แทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวครับก็ต้องบอกให้ชัดเจนว่าสินค้าคืออะไรทําอะไรจุดเด่นคืออะไรบอกราคาและเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองอะไรก็ว่ากันไปโดยอาจจะเลือกใช้พวกอีโมจิต่างๆที่เกี่ยวข้องในข้อความเป็นตัวประกอบที่จะทําให้เข้าใจได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะใช้แฮชแท็กช่วยโปรโมทแฮชแท็กเนี่ย เป็นสิ่งที่ทําให้คนเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้นซึ่งถ้าเราใส่ h a s h ท a g ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าไปด้วยเวลาเราโพสรูปหากขายรองเท้าก็อาจจะใส่คําว่าชูชู Thailand ต่างๆแบบนี้ครับก็จะทําให้มีโอกาสที่จะมีคนเห็นมากขึ้นเพราะหลายๆคนมักจะเสิร์ชหาสินค้าตัวเองที่อยากได้โดยผ่านแฮชแท็กนั่นเองครับนอกจากนี้ก็อาจจะสร้างแฮชแท็กให้กับร้านค้าด้วยก็ได้เพื่อให้คนที่สนใจสามารถที่จะค้นหาชื่อร้านได้จากแฮชแท็กที่เราต้องการ6 ต้องรู้จักโพสต์ให้ถูกเวลาช่วงเวลา6โมงเย็นถึง3ทุ่มเป็นช่วงเวลาที่คนไทยใช้โซเชียลมีเดียมากที่สุดรวมถึงไ G ด้วยก็แน่นอนล้ครับการเลือกโพสต์รูปในช่วงเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะมีคนเห็นสินค้าของเรามากขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วยละครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องโพสต์เวลานี้เท่าน,านั้นต้องขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายด้วยว่าเป้าหมายหลักเราคือใครและเป้าหมายเหานั้นเนี่ยเขาเข้ามาดูในช่วงไหนนั่นเอง ใช้ Instagram a แช่วยโปรโมตตอนนี้ IG ก็มีระบบการโปรโมตร้านด้วยการโฆษณาแล้วเราก็อาจจะสามารถเลือกใช้เครื่องมือนี้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการดึงคนให้เข้ามารู้จักสินค้าระแบรนด์ของเราได้ซึ่ง Instagram Ad เนี่ยมีข้อดีก็คือเราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายเลือกงบประมาณและจำนวนวันที่อยากโปรโมตได้เลยนะครับ 8. หยุดใช้วิธีฝากร้านใน i อคนดังพอค้าแม่ค้าหลายๆคน เลือกใช้วิธีในการโปรโมทร้านแต่หารู้ไหมครับว่าเป็นพฤติกรรมที่น่ารำคาญเพราะเป็นไปได้ยากมากที่จะได้ลูกค้าจริงๆซึ่งนอกจากจะไม่สร้างประโยชน์ให้กับร้านแล้วยังทำให้คนไม่พอใจแถมร้านของเราก็อาจจะดูติดลบในสายตาคนอื่นไปด้วยนะครับ 9. ให้ลูกค้าช่วยรีวิวสร้างความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการขายของครับเพราะลูกค้าไม่เห็นตัวเราไม่เห็นสินค้าจริงครับ เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือกับภาพลักษณ์จึงมีความสําคัญมากทีเดียวถ้าเป็นไปได้ก็ให้ลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้วช่วยรีวิวแล้วก็นํามาโพสต์เรื่อโปรโมทร้านค้าไปในตัวก็จะทําให้คนที่ไม่เคยใช้สินค้าของเราเนี่ยมีความเชื่อใจมั่นใจแล้วอยากซื้อสินค้าจากเรามากขึ้นยังไงหรอครับ 10. เทรนด์วิดีโอกำลังมาใช้ให้เป็นประโยชน์ตอนนี้ IG สามารถที่จะลงวิดีโอยาวได้แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถนํามาประยุกต์เพื่อโปรโมทส,สินค้าที่ขายได้เนื่องจากวิดีโอจะสามารถเล่าเรื่องราวได้ดีและละเอียดกว่าการลงรูปภาพเพียงอย่างเดียวโดยเราอาจจะพูดคุยแนะนำสินค้าผ่านวิดีโอหรือบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นรวมถึงทำวิดีโอรีวิวจากลูกค้าที่เคยใช้งานไปแล้วก็ดีนะครับก็จะเป็นตัวช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ที่สนใจจะซื้อรายใหม่ ให้เข้ามาหยุดชมได้มากกว่าภาพนิ่งที่อาจจะแค่เลื่อนผ่านไปเฉยๆก็เป็นไปได้11มีระบบชำระเงินที่ง่ายหากเราสามารถทำให้ลูกค้าจ่ายเงินออนไลน์ได้ง่ายและรวดเร็วในทันทีก็จะทำให้โอกาสในการที่เราจะขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวในพอกการรอลูกค้าโอนเงินอาจทําให้เราเสียเวลาในการขายก็เป็นไปได้เนื่องจากหลายๆครั้งลูกค้ามักจะเปลี่ยนใจตอนโอนเงินนี่แหละครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ออกมาให้เราเลือกใช้บริการมากมายบางร้านก็อาจจะเพิ่มบริการเก็บเงินปลายทางขึ้นมาด้วยก็ได้เพื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้าสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้โดยง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนั่นเองเพราะมีหลายคนที่ไม่ไว้ใจกับการซื้อของผ่านออนไลน์และก็ไม่อยากจ่ายเงินก่อนที่จะได้รับสินค้าเพราะฉะนั้นการเก็บเงินปลายทางก็เลยเป็นรูปแบบที่อาจจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีทีเดียว12ปิดการขายให้ไว เมื่อมีคนสนใจเข้ามาสอบถามตัวสินค้าแล้วก็ควรจะตอบกลับให้เร็วที่สุดอย่าทิ้งไว้นานหลายชั่วโมงหรือข้ามวันเป็นอันขาดเพราะอาจจะพลาดโอกาสในการขายสินค้าไปเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าคู่แข่งของเราในไอจก็มีจํานวนมากมายทําให้ลูกค้ามีตัวเลือกเยอะแยะในการที่จะเลือกซื้อเลือกตัดสินใจได้ครับเพราะฉะนั้นปิดการขายให้ไวทีเดียวนะครับอย่าช้าอย่าช้าเลยนะครับสําหรับใครที่อยากจะขายของผ่านไ G แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง วันนี้เราก็มีเทคนิคจำนวน12วิธีเนี่ยที่จะสามารถปรับใช้และนำไปใช้ครับอยากรวยด้วย IG ก็ไม่ยากแต่ต้องทำตามทั้ง12ข้อนะครับก็ไม่ยากไม่ง่ายครับใช้ประสบการณ์และทำอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าจะต้องขายดีมีไรายได้เป็นกอบเป็นกำรรอย่างแน่นอนแล้วครับ